บางคนตายยังอยู่ในท้อง คนก็ตายยากตายเย็น พอบุญเยอะ ร้อยปียังไม่ตายเลยประมาณเนี้ย คนที่หมดบุญนะ หลวงพ่อท่าน อธิบายเมื่อก่อนนะยังเห็นไหมคนที่เก็บขยะนะ นั่นนะคือคือคนหมดบุญ เมืองไทยมีมีเยอะนะ ไม่ว่าเมืองไหนล่ะ ขนาดเมืองเขา วัตถุเจริญขนาดไหนก็ยังมีคนเก็บขยะเลย <laughs> เก็บขยะมากินไง ประมาณนั่นแหละ นั่นเขาไม่เข้าใจเรื่องบุญ เขาไม่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งที่เมืองไทยนี่นะ ถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเขามาอยู่วัดเนี่ยเขาก็มีกิน แต่ทำไมเขาไม่มา เออ ใช่ไหมเพราะเขา จำไม่ได้ เวลากรรมดีหรือไม่ดี สวยกรรมเนี่ย ถ้าไม่มี ไม่มีฐานอะไรเลยเนี่ยมันจะลืมหมดอะ กรรมดีเวลาส่งผล กรรมไม่ดีก็ไม่เข้าเหมือนเราคิดดี คิดดีเนี่ยความไม่ดีก็ไม่มาใช่ไหมล่ะคล้ายๆกันน่ะ ดีกับไม่ดีเนี่ย มันจะลืมเพราะฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์ภาวนาไว้เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะค่อยๆเข้าใจ มันไม่ถึงกับขนาดนั้น ในอนาคตมันก็ ปรับไปเรื่อยๆอ่ะ มันเลือกเกิดได้เพราะตำแหน่งในโลกเนี่ยเทวโลกหรือโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ของใครมันเปลี่ยนกันเปลี่ยนมาแต่ถ้าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย รับประกันท่านบอก ใหญ่ทุกชาติ <laughs> เป็นนักบวชก็ใหญ่เป็นทหารก็ใหญ่ เป็น เป็นนักรบก็ใหญ่แล้วก็เป็น กษัตริย์ก็ใหญ่ ใหญ่ไปเลย ใหญ่เสร็จก็ก็ไม่ไม่ทิ้งการ ไม่ทิ้งการฝึกนะฮะพออายุมากเขาก็ฝึกต่อ เพราะมันมีฐานแล้วไง ฐานในความเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยตัวนี้สำคัญ เพราะนั้นท่านบอกว่าชาติเนี้ย เองต้องทนท่านบอก เองต้องทนฝึกให้ได้ ถ้าเองทนไม่ได้ชาตินี้ ถ้าต่อต่อไปเอง กำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ เองก็ไปตามกรรม เองไม่ทำวันนี้ พรุ่งนี้เองจะทำเหรอ โหท่านสอนหลวงตาเยอะแยะนะแต่ลืมไปหมดแล้วล่ะ หลวงตาถึงหนีมาแล้วก็บวชไง สุดยอดนะ ไม่ทำไม่ได้นะ
ครับ ก็ได้หลวงตาได้เมตตาการบันทึกบุญ การบันทึกบุญเนี่ยแต่ละคนจะแตกต่างกันไปไม่เหมือนกัน เอาตรงที่ ศิษย์ที่มาเรียนฝึกในศาสตร์ของหลวงปู่ก็พิจารณาตัวเอง การน้อม การน้อมเนี่ยคือคือจิตของเราบางครั้งเนี่ย มันเผลอไปมันไม่น้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราเคารพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะพูดไปเฉยๆตาม ตามที่ มีเสียงมีอะไรต่างๆว่าน้อมไปถึงหลวงปู่ดู วิรวม โพธิสัตว์ทุกอย่างเนี่ยบางครั้งอาจจะพูดไป แต่จิตมันไม่ได้ลงไปร้อยเปอร์เซ็นต์ บุญมันมาศิษย์ก็พิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะวันนั้นนั่งสมาธิทำไมมันไม่นิ่งพอมันนานเกินไปแสดงว่าจิตของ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 ศิษย์เองเนี่ยแข็งในช่วงนั้นอาจจะเผลอไป จริงๆศิษย์จะพยายามที่จะน้อมเอาเอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่อนให้ที่สุดที่สุด คราวนี้คือคือศิษย์ก็พิจารณา คนที่มาฝึกมาในการที่ปฏิบัติ มารับ กระแสบุญเนี่ยเก็บบุญเก็บบารมีตัวเองหรือว่าการที่จะเข้าไปในศาสตร์ของหลวงปู่เนี่ยให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยศิษย์มานั่งที่นี่เนี่ย ก็ว่าไม่เคยขาดนะ หกรอบเนี่ย นะ เริ่มสองเดือนแล้วเนี่ย มาก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยเก็บบุญแต่แตกต่างกันแต่ศิษย์พิจารณาตัวเองว่า เอ๊ะขนาดการกราบเราเนี่ย เราเอาเอาจิตน้อมไปทั้ง สิบนิ้วเนี่ยเอาหน้าผากเราไปชนขนาดนั้นน้อมจริงๆเนี่ย มันก็เข้ามาแค่นี้ ตอนที่ศิษย์ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเผลอพูดไปเนี่ย ศิษย์ไปนั่งสมาธิพิจารณาตัวเอง ก่อนนอนนะ เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่นิ่งมันทำไม สั่นๆก็รู้เลยว่าตัวเองว่าโอ้ แสดงว่าเราเผลอไป เราไม่ได้น้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วว่าการกราบก็ดี ตามองที่ภาพหรือปู่ก็ดี น้อมจากจิตที่เดินก็ดีจิตของเราเนี่ย มันน้อมได้ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้น้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันเผลอไปว่า ขอน้อม กราบ แต่มันไม่เลยลงไปด้วยก้นบึ้งของของจิตจริงๆอยากให้ หลวงตาได้เมตตาคณะศิษย์ไม่อยากให้ใครพลาดมามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากให้เก็บบุญตรงนี้แหละ มันจะทำให้ต่อยอดในการที่เข้ากรรมฐานได้ไวที่สุดครับ
โอ้ดีมากเลย ถามดีฮะ ใช่อย่างที่ครูบาท่านว่าเนี่ยบางคนน้อม น้อมก็คือนึกนะ คำว่าน้อมนี่ด้วยความเคารพ บางคนน้อม ไม่มีความรู้สึก คนที่น้อมแล้วมีความรู้สึกนะ ใช่ ถ้างั้นใครอยากน้อมแล้วมีความรู้สึก ก็ต้อง เวลากราบพระเวลากราบพระเนี่ย ให้มองภาพพระ ถวายชีวิต เวลากราบแล้วก็ ภาพพระนะจะเข้าไปที่จิตบ่อยๆ เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจในเวลามองเนี่ย มองภาพหลวงปู่มองภาพมันนะให้จิตเข้าไป ให้จำไม่ได้เข้าใจไหม จำไม่ได้ พอน้อมบ่อยๆจำบ่อยๆเนี่ยมันก็ความรู้สึกนั้นก็จะมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้เวลาเรานึกเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึก เข้าใจไหม เวลานึกเนี่ยเราจะมีความรู้สึก ที่เรากราบพระทุกวันเนี่ย มากราบนานแล้วเนี่ยกราบตรงเนี้ย มองทั้งหมดมีความรู้สึกอะไรไหม ถ้ามีความรู้สึกหายใจเข้าลึกก่อน ถวายชีวิตจริงๆก่อน ถวายชีวิตน้อมชีวิต ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาคือถวายชีวิตได้ในการเวียนว่ายตายเกิดในปัจจุบันไปอนาคต ทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ย มันก็จะเริ่มชิน มันความรู้สึกนี่มันจะเริ่ม เริ่มมีความรู้สึกไปเรื่อยๆบางคนก็จะเห็นภาพซ้อนมั่งโน่นนี่นั่น นี่คือ พลังงานหรือ บารมีท่านมาแล้วล่ะ มาที่เราแล้วล่ะ เวลาเรานึกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกเมื่อนั้น ทีนี้ พอถึง ระยะตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะนึกถึงท่านแล้วเนี่ย แผ่ให้ใครก็ได้ แผ่ให้วิญญาณก็ได้ เราไปไหนแผ่ให้วิญญาณแผ่ให้มนุษย์ เราเห็นมนุษย์เนี่ยมีความทุกข์มาก ขอบารมีหลวงหลวงปู่ให้เขาบรรเทาบรรเทาทุกข์ คือช่วยเขาเท่าที่เท่าที่ได้ เท่าที่กำลังบุญเขามีนั่นแหละประมาณนั่นแหละ มันก็เลยจะเป็นประโยชน์ ผู้ที่เป็นประโยชน์ ทำ บ่อยๆสวดบ่อยๆกำพระก็ได้ให้มันมีความรู้สึก ใหม่ๆมันก็จะมีมีความรู้สึกหรอกถ้าเรากำถ้าเรามองบ่อยๆเนี่ย มันจะค่อยๆมีความรู้สึกไปเรื่อย แต่เรานึก มันมันง่ายๆนะแต่เรา ขี้เกียจแค่นั้นเองเนี่ย บางทีเราข้ามขั้นตอนไปเลยบอกอ้าวน้อมหลวงตาน้อมบางคนก็ <laughs> น้อมมั่งไม่น้อมมั่งอะไรประมาณเนี้ย เอามีอะไรถาม
ครับ ครับนี่แหละครับสำคัญ ก็มี เรื่องต่างที่เมตตา พระอุปัชฌาย์ของกระผมเองท่านได้สอน ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยท่านปฏิบัติ ท่านก็อยากได้คำอธิษฐานของท่านเนี่ยปังๆเลย ท่านก็ไปกราบครูบาอาจารย์ของท่านเอง ก็ไป ครูบาอาจารย์ของท่านก็บอก ก็ผลักมือ <laughs> บอกว่า ยังเขาเรียกว่าเป็นทารก ทารกออกไปก่อนออกไปก่อน ให้ครูบา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ พระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์จะพูดกับศิษย์บ่อยเรื่องนี้ ทำให้ศิษย์ว่าทารกเนี่ยคือทารกของการบวช เป็นคนใหม่ ยังยังไม่พร้อมที่จะรับข้อมูลตรงนี้ ให้เข้าไปฝึกกรรมฐานก่อนสองปีค่อยมาถาม คราวนี้ศิษย์จำตรงนั้นมากเลย ศิษย์ก็ได้เรียนอยู่กับพระอุปัชฌาย์สามปีไม่เคยถามเลย เพราะท่านพูดผมก่อน ท่านพูดว่าสองสองปีท่านที่ไปถามครูบาอาจารย์ของท่านว่าอยากได้ปังปังคำอธิษฐานเนี่ย นะ ครูบาอาจารย์ก็ไม่ตอบท่านท่านบอกนะให้เข้าป่าอย่างโลกมาเป็นทารก ผมก็เลยมาพิจารณา พระอ๋อยทารกก็คือทางการบวชใหม่ ทางพุทธศาสนานะ ท่านก็ไปเข้าป่าจริงๆตามครูบาอาจารย์ท่านสอนท่าน ท่านอยู่กรรมฐานท่านอยู่ในป่า สองปีท่านถึงมาถาม พอมาถามครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยท่านก็ได้เมตตาสอนนะ ปัจจุบันนี้ท่านก็ สามารถสร้างวัด เป็นเจ้าคณะอำเภอได้ อันนี้คือสิ่งที่มาก คือคือสามปี ถึงได้คุยกับท่าน สามปีนี้ไม่เคยถามท่านเลย รับอย่างเดียวท่านสอนตลอดเดี๋ยวไป แยกแยกออกจากพระภิกษุสงฆ์ไปอยู่วิเวกไปอยู่องค์เดียวแยกออกไปฝั่งนู้น เพราะว่าพื้นที่เยอะที่วัด แล้วก็เข้ากรรมบ้าง หลายๆอย่าง ปิดวาจาบ้างก็ให้ศิษย์ไปแต่ไม่เคยถามสามปี ก็เลยเอาเอาตรงนี้เลยว่าถึงเวลาเนี่ยก็เลย ว่ามันสำคัญยังไง ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าต้องไปฝึกให้นิ่งๆก่อน คือกรรมฐาน เมื่อจิตมันนิ่งแล้วทุกอย่างมันก็เข้าง่ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้หลวงตาได้เมตตาคณะศิษย์ครับครับผม
ใช่ มันต้องมีฐานจิตมีฐาน ถ้ามีฐานแล้วเนี่ยมันก็จะไปต่อที่ไหนก็ได้ บางคนก็ต่อฤทธิ์ บางคนก็ต่อไป สร้างบารมี บางคนก็ไม่เกิด ฐานตรงเนี้ยที่ท่านอธิบายเนี่ยอย่างเราเนี่ยถ้าเรามาสวดมนต์เราก็ต้องสวดให้มีฐานก่อน อย่าไปยุ่งเรื่องใครเรื่องคนอื่น ท่านถึงให้เข้าป่าไง เข้าป่าไปเนี่ยไม่เห็นใคร มันเห็นแต่ป่า ไม่ได้รับรู้เรื่องลบรูปรสกลิ่นเสียงทางโลกมนุษย์ มีแต่โลกวิญญาณกับป่า มันก็เลยเป็นธรรมชาติ ถ้าฝึกได้จริงๆ ปีสองปีสามปีในป่าเนี่ยมันก็ต้องรู้ มันต้องมีฐาน พอออกมาแล้ว มันก็ต้อง ทำต่อไปอย่างที่ท่าน ท่านต้องการ อาจจะสร้างวัดโน่นนี่นั่น คือเหมือนอย่างเงี้ย หลวงตาบอกในเริ่มแรกแล้ว ตั้งแต่อยู่ที่ถ้ำนี้นะ ให้สวดมนต์นะ คนก่อนๆเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วนะ ในอนาคตมันขยายนะ ขยายสาขาไปเนี่ย เราไม่มีคนที่จะ ไปนำเขา มันไม่มีใครใครทำ <laughs> ใช่ บุคลากรไม่พร้อม มันก็เลยไปที่ไหน ปัญหามีที่นั่น เพราะขาดฐานไง ไปเป็นผู้นำ ก็ไม่ได้ เพราะขาดฐาน มันก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ เพราะ ตอนที่มาฝึกก็ไม่ยอมฝึก ไม่เข้าใจปัจจุบันไปอนาคตไง ไม่มองไกลๆไง ไม่ได้มองว่าชาตินี้จะเอาไง ไม่มองว่าตอนแก่เนี่ย จะดำรงชีวิตได้ยังไง จะอยู่อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ <laughs> คุณต้องมีประโยชน์กับตัวเอง ในการข้างหน้าคุณก็ต้องมีประโยชน์ ไปทำประโยชน์ เฉพาะตัวของท่านเองนะ คือต้องต้องการอะไรไง ปรารถนาอะไรนะ ท่านมีฐานแล้วเนี่ย ท่านสามารถจะไปได้เลยไง เพราะนั้นบางคนเนี่ย บอกทุกวัน <laughs> สิบปีก็ก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้น พรรณนาเรื่องเดิม ไม่ได้มีอะไร เจริญฮุบฮวบ ประมาณนั่นแหละ โทษใครอ่ะ โทษหลวงปู่นะโทษบทสวดแล้ว ไม่ได้โทษตัวเองฮะ ไม่พัฒนา ไม่ปรับ ไม่ปรับเอง บางคนก็เข้าเข้าออกออก อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะไปมั่งเดี๋ยวจะอยู่เรื่องโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ช่วยใครไม่ได้นะหลวงตาไม่อยู่แล้ว ไม่กี่ปีหลวงตาก็จะเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ย ก็ตัวใครตัวมันแล้วล่ะ จับหลวงพ่อดีๆกันแล้วกันเอามีอะไร
ครับ ก็หลวงตาได้เมตตาต่อ พระอุปัชฌาย์ก็ได้สอนเรื่องการครอบวิมานแก้ว กับการต่ออายุ ศิษย์ก็ ก็การครอบวิมานแก้วก็ก็เห็นผลโดยที่ได้พระภิกษุสงฆ์ด้วย ได้ได้ทำกันนะ เราหลายๆอย่างนะ ก็ศิษย์ก็หยิบเอาตัวเองมาพิจารณา การต่ออายุ ขอย้อนไปที่มารดาของของศิษย์เอง ที่ผ่านมาเนี่ยศิษย์ก็รู้ว่าท่านอายุแปดสิบสามปี อายุ สังขารของท่านก็ใช้มาพอสมควร ศิษย์ก็ รออย่างเดียวว่าถึงเวลาศิษย์ก็คงจะได้ไปเยี่ยมท่าน ที่ชลบุรีพัทยาแล้วก็ที่ระยองท่านจะอยู่สองที่ ศิษย์ก็เลยพิจารณาต่อไปว่าการต่ออายุเนี่ย พระพระอุปัชฌาย์ของศิษย์ก็สอนว่า เราเนี่ย บารมีเราเนี่ย ความสว่างของเราเหมือนกิ่งห้อย ให้เรา โฟกัสที่ปู่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปู่เนี่ย เหมือนกับ แสงพระอาทิตย์นะพระอ่อย ศิษย์ก็พยายามจำตลอดเวลาว่า เราบารมีเรามันนิดเดียวนะ มันไม่มีอยู่แล้ว ศิษย์ก็ ให้น้องสาวโยมน้องสาวเนี่ยที่ถ่ายถ่ายรูป เวลาโทรศัพท์ให้เห็นรูป มารดาของของศิษย์เอง ศิษย์ก็กำหนดปู่ติดอยู่ที่รูปที่ท่าน ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำได้อายุของท่านก็ต่อไปเรื่อยๆอยู่ วันที่ท่านขาดใจเสียใจเนี่ยขาด เปลี่ยนร่างเนี่ย วันนั้นรู้สึกว่า ภาพไม่ได้ถ่าย ไม่ได้เห็น ไม่ได้กำหนดไป คราวนี้ พอเราไม่ได้ถ่ายรูปเราไม่ได้กำหนดไปเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่ท่าน ขาดใจตายพอดี อยากให้หลวงตาได้เมตตาว่า สิทธิ์ที่ผ่านมาเนี่ย สิทธิ์ การต่ออายุกำหนด โฟกัสปู่ไปที่ที่รูปของของของบรรดาของคุณแม่เนี่ย ทุกครั้งก็ก็ผ่านได้ดีได้ดีได้ดีทุกครั้งแต่วันที่ท่านขาดใจเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยศิษย์ไม่ได้ทำ อ่าเพราะว่าน้องสาวยังไม่ได้ อ่าถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆมา ศิษย์ก็มีความมั่นใจในการหนึ่งการครอบวิมานแก้วของศาสตร์ของหลวงปู่ที่หลวงตาได้เมตตาคณะศิษย์เนี่ย ศิษย์มั่นใจ แล้วการต่ออายุ ก็เช่นเดียวกันที่ศิษย์ทำมาตลอดเวลา แต่วันนั้นเนี่ยคือไม่เห็นภาพของของโยมแม่ ของของแม่ที่เฉยมารดาของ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 ศิษย์เอง ก็ท่านก็เลยไป ประมาณนี้อยากให้หลวงตาได้ขยายว่า มันสำคัญขนาดไหนที่ที่เราต้องเห็นภาพแล้วก็กำหนดปู่ไปไปเพราะศิษย์ชอบทำมากก็คือ เหมือนตัว V เหมือนตัว L พระวิชาจะสอนตลอดกำหนดปู่ปุ๊บมาหาเราปั๊บยิงไปยิงไปเหมือนเหมือนเหมือนศิษย์ชอบมากก็คือการส่งส่งวิญญาณ ดึงปู่มาใส่ปั๊บปั๊บปั๊บมันมันไปทุกดวงอันนี้ โยมแม่เหมือนกันเนี่ย เอาของแม่เหมือนกันเนี่ย วันนั้นเนี่ยคือมันมันไม่ได้เห็นภาพอยากให้ให้หลวงตาได้เมตตาครับ
คืออายุเขาอ่ะ เขารู้ตัวเขาเองนะ ถ้าอยู่ไปมันก็จะ อย่างว่าอายุมันมากแล้วอ่ะ แปดสิบกว่าๆแล้วเนี่ย มันเกินอายุคนธรรมดาแล้วนะ แปดสิบเก้าสิบเนี่ย ถึงแผ่ไปเขาเขาก็ไม่อยู่นะฮะ เขาก็กำหนดไป กำหนดไปดีกว่า เพราะจะอยู่ มันก็ทรมานนั่นแหละ <laughs> จะกินจะนอนจะอะไรประมาณเนี้ย จริงๆต่ออายุเนี่ย มันก็ต่อได้ทุกคนนะ ต่อได้ทุกคนนะ แต่ต่อไม่มาก อาจจะห้าปีสิบปีนี่ได้อยู่ ถ้าจะเอาแบบอายุยืนจริงๆนะต้องฝึกเองฝึกจิตเอง คือแค่จิตเหนือธาตุเองนั่นนะอยู่เป็นกัปอยู่เป็นอสงไขย อยู่เป็นหลายพันปี หลวงตาเจอ เจอหลายองค์นะ ท่านยังจำอายุท่านไม่ได้เลย อายุท่านหลายพันปี ท่านอยู่ได้ ท่านฝึกจิตให้เหนือธาตุท่าน ประมาณนั้นแหละ ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นี่นะ ตอนที่ศาล ตอนที่หลวงตา ไป เจียไปเจียมากับท่านนะ ท่านบอกใครก็ตามที่มีความศรัทธาในตัวข้าเนี่ย เอาไปเป็นประโยชน์ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมท่านบอก ได้ ได้หมดเลยท่านบอกมันอยู่ที่ อย่างที่ครูบาท่าน อธิบายแหละเวลานึกถึงท่านเนี่ย เวลาจะแผ่วิญญาณเนี่ย นึกปั๊บมองปุ๊บเนี่ยมันจะหายวับไปเลย สมัยที่ฝึกก่อนที่ท่านยัง ยังยังมีชีวิตอยู่นะท่านบอกเองไป ส่งวิญญาณที่มันตกค้าง เวลานึกถึงท่าน กำหนดไปที่วิญญาณมันจะหายวับไป มันหายวับไปไหนรู้อ่ะมันไปเป็นเทวดา พอมันเป็นเทวดาปั๊บถ้าไม่มีบุญอยู่เนี่ย มันก็เป็นเทวดาอยู่ ถึงจะน้อยก็อยู่ แต่ไม่มีบุญเลยนะ มีแต่บาปมันก็ลงข้างล่าง ไม่ใช่ว่า เราส่งมันเนี่ยไปให้ไปไปอยู่ที่ดีนะไม่ใช่ บางวิญญาณเนี่ย กรรมดีก็มันก็จะมีกรรมไม่ดีมันก็จะมีพอเราส่งปั๊บเนี่ย มันจะไปเกิดเลยเกิดเข้าท้องเลย เมื่อก่อนเนี่ยเราตามไปดูด้วยว่ามันเข้าท้องใคร ประมาณนี้แหละ เพราะตอนนั้นมันว่าง ก็เลยมีความเชื่อ เชื่อในบารมีหลวงพ่อเนี่ย เชื่อจน ไม่รู้จะเชื่อยังไงล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะ ก็เลยมาพิจารณาตัวเองก็เลย หนีดีกว่า เอามาเป็นประโยชน์ดีกว่า ตามที่ครูบาอธิบายนะ มันเป็นเหมือนหนังการ์ตูน เหมือนหนังการ์ตูนเลยมันหายวับไปเลย <laughs> ถ้าคน ไม่สัมผัสหรือคนไม่เชื่อก็ก็คงไม่ก็คงเชื่อยากล่ะ มีอะไรตัว
ครับก็ ก็ ศาสนาเนี่ยเป็นศาสนา ตรงไปตรงมาซื่อๆตรงๆก็อยากให้ คณะศิษย์ก็ดีหรือว่าใครที่ฟัง ในคลิปเนี่ยให้เอาไปพิจารณา ศิษย์ก็ระมัดระวังบางบางคำเนี่ยจะพูดไม่พูดเลย <laughs> มีหลายอย่าง
โอ้มันพูดไม่ได้นะลูก
เหมือนที่ วัน
มันพูดไม่ได้นะ
พูดไม่ได้ครับ บางอย่างเราพูดไม่ได้เลย ขนาดหลายๆคนใกล้ชิดขนาดแม่แต่แต่ ตั้งแต่ท่านมียังมีชีวิตอยู่ก็ไม่กล้าพูดบางบางอย่าง
ไม่ได้
ทุกวันนี้เหมือนกันเช่นเดียวเรามาระวังที่คำพูดมาก ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาแต่แต่ที่พูดเนี่ย ก็อยากให้เห็นว่าศาสตร์ของหลวงปู่แต่มันมีพยานก็พอพูดได้
มีพิสูจน์ได้ไง
อ่า
มีพยานสมัยท่านอยู่ก็ต้องมีพยานนะ
สิก็ มีพยานแล้วก็จะมีน้องสาวอยู่ อย่างนี้พิจารณาก็อยากให้ทุกคนพิจารณานะแต่นี้มีพยานอยู่ ตอนนั้นศิษย์ก็กำหนดไปหาแม่บ่อยๆอยู่นะ <laughs> ตอนที่ท่านไม่สบายศิษย์ก็กำลังฝึกกำลังอะไรต่างๆ โทรศัพท์เนี่ย พระอุปัชฌาย์จะเก็บโทรศัพท์อยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ใช้อยู่แล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้พกแต่ใช้หยิบเป็นไปบางครั้งที่มันจำเป็นเท่านั้นเอง ก็กำหนดไป เยี่ยมไปคุย ก็มีคนโทรหาหาหาแม่ตอนที่ท่านยังยังมีชีวิตอยู่ ว่าพระลูกชายได้มาเยี่ยมบ้างไหมท่านก็ตอบไปแบบ เต็มปากเต็มเสียงเต็มใจว่ามาทุกวัน เห็นทุกวันนั่นแหละมาทุกวัน โยมน้อง ที่เฝ้าเนี่ยเขาไม่เห็นเพราะว่าเขายังไม่ละเอียดแต่แต่โยมแม่เนี่ยเขาเขาสวดมนต์เขาจะละเอียดกว่า
ถูก
เขาจะเห็นเขาจะเห็น เขาบอกว่ามาทุกวันนั่นแหละพระลูกชาย คราวนี้ โยมน้องเนี่ยน้องสาวที่เฝ้าเนี่ยก็บอกว่า แม่ทำไมพูดอย่างนั้นเนี่ยไม่เห็นหรอกไม่ไม่ได้มาเลยเพราะว่า หลวงพี่เขายังยังปฏิบัติอยู่ยังไม่จบ <laughs> แต่ว่าแม่เฮ้ยอย่ามาเถียงเถียงก็เถียงกันระหว่างแม่กับลูกสาว อันนี้ก็คือจุดหนึ่งว่าไปและอีกส่วนหนึ่งก็ แต่ว่าศิษย์ก็ไม่ได้กำหนดอะไรมากมายก็แค่ว่าอยากไปเยี่ยมแม่ ปู่วันนี้ หลานปู่เนี่ย ก็อยากไปกราบเท้า มารดา ก็แค่พูดที่เฉยเล่นๆก่อนนอนก็พิจารณาทุกวันอยู่แล้วศิษย์ก็จะเป็นที่คนชอบพิจารณาก่อนก่อนก่อนนอนอยู่แล้ว คราวนี้จุดหนึ่งก็คือนี่ก็ได้น่าจะมีพยานอยู่นะเพราะว่าโยมป้าท่านปฏิบัติ ตอนนี้ท่านที่ปฏิบัติเนี่ยท่านอยู่ที่คลินิก กลางเมืองจังหวัดขอนแก่น ท่านอยู่คลินิกตอนนี้ ท่านก็ ปฏิบัติที่ไม่เกิดแสดงว่าจิตท่านละเอียดนะ ก็บอกเห็นเห็นพระหลานชาย <laughs> ท่านพูดแล้วท่านก็โทรไปหาลูกหลานของท่านเนี่ยแหละ แต่โทรมาหาหาศิษย์เองเนี่ยศิษย์ก็ไม่ค่อยหยิบโทรศัพท์ นานหลายวันมั้งไปหยิบมาเอ้าเป็นเบอร์ของโยมป้า เขาบอกว่าโอ้พระลูกพระหลานชายนี่จะเป็น พระพุทธเจ้าเนี่ยทำไมนั่งอยู่สูงจังเลย ท่านบอกว่าก้มมาก้มพื้น อ่าก็เห็นไปปกติแล้วมองขึ้นไปเห็นสองสามครั้ง นั่งอยู่บนสูงแล้วมีเมฆผ่าน อันนี้มันเป็นไปได้ยังไงไอ้จริงๆแล้วศิษย์ก็ไม่ได้กำหนดอะไรศิษย์ก็มีแต่การสวดมนต์ภาวนาเฉยๆแล้วก็ปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเท่านั้นเอง อยากให้หลวงตาได้พิจารณาว่ามันไปยังไงแล้วก็เห็นนี่นี่มีพยานพยานยังอยู่ ว่านี่ก็คือเราเคารพนอบน้อม แบบไม่มีอะไรสงสัยเลยเพราะว่าพระพระอุปัชฌาย์บอกว่าพระอ๋อยถ้าเราสงสัยนิดเดียวเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แตกเป็นเปียกแล้วไม่มีอะไรแล้ว ต้องร้อยอย่างเดียวร้อยอย่างเดียวพระอุปัชฌาย์จะเน้นร้อยอย่างเดียวศิษย์ก็ร้อยอย่างเดียวเลยเต็มเต็มทุกวันนะประมาณนี้ว่า มันเป็นไปยังไงเนี่ยตรงนี้แหละอยากให้หลวงตาได้เมตตาคณะศิษย์ไม่ว่าไทยหรือต่างประเทศเพราะว่ามันจะเป็นองค์ความรู้ในการที่ตั้งใจปฏิบัติต่อไป ครับผม
จิตคนเนี่ยนะ บางคนก็ปรารถนาเป็น เป็นเป็นหน่อพุทธภูมิหรือโพธิสัตว์เนี่ย เวลาเขานึกเนี่ย มันจะแตกต่างกับ มนุษย์ไม่ได้ ไม่ได้มีความปรารถนาอะไร มันจะเหนือมนุษย์ ในโลกของวิญญาณนะ เพราะคนที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เนี่ย มันไม่ใช่ทำได้ได้ง่ายๆ เพราะนั้นในพระไตรปิฎก ท่านยังเขียนเลยมีเณรกับหลวงพ่อเนี่ย พาไปหาพระพุทธเจ้า เณรเนี่ย <laughs> มันนึกว่าหลวงพ่อนี่ใหญ่สุดแล้วแถวนั้น พอไปหาพุทธะเห็นพุทธะนั่นนะโอ้ ยังมีใหญ่กว่าหลวงพ่อเนี่ยมันก็เลยอยากเป็นเหมือนพุทธะนะ ขากลับ เณรก็นึกโอ้อยากเป็นพุทธเจ้า หลวงพ่อบอกเอ้าเณรเดินหน้าเณรต้องเดินหน้าไง พระเจ้าเหนือ <laughs> อยากเป็นเหมือนหลวงเหมือนหลวงพ่อเอาเณรเดินข้างหลัง เพราะนั้นในโลกของวิญญาณนะมันอยู่ที่จิตนะ คนที่ปรารถนาโพธิสัตว์เนี่ย เขามันจะเหนือกว่า โพธิปรารถนาเป็น สาวกภูมิหรือพระอรหันต์หรือไม่เกิดเพราะนั้นมันจะเหนือกว่า ถึงแม้จะสร้างบารมีน้อยก็จริง บางครั้งบางองค์แต่ก็เหนือกว่า มันก็อยู่บนเมฆอย่างที่ครูบาว่านั่นนะ เพราะนั้นโลกวิญญาณเนี่ยเขาจะรู้ฮะ ในโลกวิญญาณเหลือคนที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยเขาจะรู้ฮะ มันเป็นปกติหรอกตุ
ครับแล้วก็หลวงตาได้เมตตา ท้ายนี้ก่อนที่จะมอบให้อาจารย์ต้อมจะได้มีการอะไรต่างๆที่หลวงตา
คือมันไปจากมนุษย์หมดตำแหน่งทั้งหมดแหละ มันอยู่ที่เราต้องต้องการปรารถนาอะไร เหมือนกันแหละท่านว่า บางทีบางองค์ท่าน สร้างไปนานๆเข้าท่านขี้เกียจท่านก็ตัด ตัดภพชาติอย่างหลวงปู่มั่นอย่างหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านก็ตัดภพชาติไป แต่ช่วงที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดท่านปรารถนาเป็นใหญ่ หลวงพ่อท่านถึงสอนหลวงตาว่าเองปรารถนาเป็นใหญ่ไปเลย เวลาเองจะไม่เกิดมันจะง่ายหน่อยใช่ปะ ถ้าเองขี้เกียจเองก็ ปรารถนาไม่เกิด เป็นสาวกองค์ใดองค์หนึ่งในยุค ยุคที่เองไม่เกิดนั่นแหละใช่ปะ